เอาครับได้เวลายามเบ็ดแล้วครับ มายามพร้อมกันเนาะครับยามไปพร้อมกันครับ อืมลังนี่ถือปลายังพี่น้อง อืม ปลาเสี่ยมมันปลายังวะ มันปลาตอง อยากคิดครับ พี่น้องเบื้องหลังต่อไปครับ ปลายัง ต้นปลาอะไรพี่น้อง ลิ้นอานาเนี่ย อะไร ปลาดุกหรือเปล่า ปลาเก่าแล้วครับ เอาขออนุญาตเก็บเด้อ ไปครับรุ่นหลังต่อไปครับ หลังนี่เอาอีกแล้วพี่น้อง ปลาแนวใดปลาแนวเก่าแล้วครับ เอาขออนุญาตเก็บนะครับตัวงามอยู่ครับ ครับเบื้องหลังต่อไปครับ หลังนี้ถือปลาดุกครับ แต่ว่าบดินครับ อาจจะถือตะดุนนะครับ เพิ่งมาดิน ปลดครับ ไปครับอืม หลังนี้ถือว่าคอน้อยครับ นี่แต่ปลาคอน้อยครับช่วงนี้ ปลาคอใหญ่บ่ค่อยมีครับ ไปครับพี่น้องหลังนี้ซึ่งมีอาการครับซึ่งเป็นดิ้นๆครับ ไม่รู้จะถือปลายัง อืมปลาช่อนครับ ใส่พร้อมง่ามเลยนะครับ อืม เจ๋วครับ ครับสวัสดีตอนเช้าครับ ได้เวลามากู้เบ็ดแล้วครับจังไหนก็มาลุ้นมายามน้ำกันเนาะครับ อืมเมสซี่ดีครับหลังนี่ ไปครับลุ้นหลังต่อไปครับ โย หลังนี้ก็มิดครับ อืม นี่ก็มิดซีรีครับ ยังบ่มีจักแต้มเลยครับ ตอนเช้าครับ <laughs> อันนี้ครับมิดซีรีครับ หลังไหนก็มิดครับ ยังหาแต้มบ่เจอเลยครับ <laughs> มิดซีเรียบหลังนี้ก็ได้ มิดซีรีหลายหลังหรอพี่น้อง น้ำบกแล้วครับ หลังนี้ก็มิด มิดเอ็มเซมครับยามมื้อเช้า หลังนี้ก็มิดซีรีครับ ไปครับจำไปเลยครับ เมื่อกี้ถือปลาเข็งกับปลาคอกับบริไทยเบิ่งครับ อืม หลังนี้ก็โดนปลาคออยู่ครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ อ้าย อ่ะ พอได้ต้มได้ป่นอยู่ครับ น้ำมันก็เริ่มบกลงนะครับ หม้องใส่ก็หาใส่ยากแล้วครับ นี่ครับตัวหนึ่ง ไปปลาคอยแล้วครับ ตายละ <laughs> ถือกิบปูกินแล้วครับ หลังนี้ก็มิดซีเรียบ ไปครับ บ่โดนครับ ครับจังไดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อไปครับ ครับมื้อนี้ขอลาไปก่อนครับ ครับ สวัสดีครับ